ผมก็นะครับสวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านด้วยสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันนะครับที่เรานะครับได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายคนก็เชื่อว่าจะคงทำงานอยู่นะครับส่วนหลายคนก็คงอาจจะมีเวลาพักเวลาเบรกก็ได้นะครับฉะนั้นวันนี้กับผมไบเบิ้ลนะครับกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบแล้วนะครับใครที่ยังนะครับ ใครที่ยัง ไม่ได้นะครับ @ap77 เข้ามาเนี่ยนะครับสามารถที่จะแอดเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ท่านไหนที่อยากจะสอบถามนะครับเกี่ยวเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยนะครับสามารถที่จะแอดเข้ามาได้นะครับ ส่วน ทางช่อง AP77 นะครับอย่าลืมนะครับผมนะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมแอปเปิลนะครับมาในชุดเลขวิ่งล่างนะครับหลังจากที่ผมลงในส่วนของวิ่งบนไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับวิ่งล่างนะครับก็คือจะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับผิดถูกยังไงผมก็ต้อง กราบขออภัยไปด้วยย้ำนะครับสมาชิกที่เข้าไปชมใน YouTube เนี่ยนะครับพยายามนะครับใช้สตินะครับนิดนึงนะครับเพราะว่าหวยเนี่ยนะครับทุกครั้งหลากหลายอาจารย์นะครับก็มักจะพูดคำว่าแนวทาง นะครับถ้าเราเจตนารมณ์คำว่าแนวทางเป็นนะครับเราก็จะไม่มีอคติฉะนั้นนะครับเชื่อผมนะครับถ้าคุณอยากถูกหวยเนี่ยนะครับลดอคติออกเถอะนะครับ กรณีไม่ชอบเนี่ยนะครับมันก็เหมือนเราดูทีวีเราก็แค่เลื่อนผ่านจริงไหมครับตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่านแต่ถ้าเราชอบเราก็ดูใช่ไหมครับ ทำไมเราต้องไปว่าไปด่าคนอื่นเขาจริงๆแล้วนะมันไม่เหมาะสมนะครับ เขาไม่พูดนะครับแต่บางครั้งเนี่ยนะครับ บางทีเราด่าใครเนี่ยมันเหมือนว่าเราเนี่ยด่าตัวเองมากกว่านะครับในเมื่อเขาอย่างนี้นะครับฉะนั้นนะครับเชื่อผมเถอะนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเลขล่างนะครับตัวเดียวนะครับผมจะนำข้อมูลตรงนี้เอาไว้เป็นแนวทางให้กับสมาชิกนะครับเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่จะเอาไว้เสี่ยงโชคนั่นเองนะครับ93 27นะครับ27 0 27 27บวก6คงที่นะครับ27บวก6เป็น23เป็น43นะครับ33นะครับเราก็ใส่เลข3นะครับตัวเดียวเลย เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับงวดนี้3ล่างครับผม ก็เป็นงวดที่1แล้วนะครับ เราก็จะได้ที่43นะครับเป็นงวดที่1ต่อไปนะครับ9บวก4นะครับผมเป็น13นะครับ3บวก6เป็น9นะครับ 4บวก6เป็น10 10บวก9นะครับเป็น19เราต้องใส่เลข9นะครับใครดูไม่ทันหรือว่านับแต้มไม่เป็นเนี่ยนะครับให้ดูตามขีดมือปากกาผมได้เลยนะครับบางท่านอาจจะงงที่ผมนับจริงๆแล้วนับแต้มรวมนะครับ เห็นไหมครับ และก็สังเกตดูง่ายว่าจะอยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยด้วยนะครับทุกท่านนะครับสูตรนี้ ต่อไปนะครับผมนะ9 3 27นะครับ27บวก5นะครับ27บวก5 32 32บวก6เป็น38หลักหน่วยอีกแล้วนะครับ ก็จะได้มาเป็นงวดที่3แล้วนะครับ ออก7 8ตำแหน่งหลักหน่วยด้วยนะครับรู้สึกว่าใช้จะเป็น งานนะครับตำแหน่งหลักหน่วยเลยละกันดูอย่างนี้8 3 24 4บวก9เป็น13นะครับ3บวก6นะครับเป็น9โอ้โหเที่ยวนี้เข้ามาในตำแหน่ง ของหลัก10เลยนะครับเที่ยวนี้ ผิดถูกเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าหวยเนี่ยนะครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะออกอะไรนะครับเพียงแต่เราใช้ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะครับว่าจะตามหรือไม่ตามนะครับ นะบางครั้งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับอาจารย์หลากหลายทุกคนเขาก็มักจะพูดอยู่คำเดียวเสมอว่านี่คือแนวทางนะครับแต่เราเนี่ยนะครับ กลับคิดว่าไปหลอกลวงจริงๆแล้วเนี่ยคนที่หลอกลวงคือใจเราตัวเองต่างหากนะครับที่ไปหลอกลวงตัวเองนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับ มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าหวยจะออกอะไรทุกคนทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงจากความคิดเราเนี่ยนะครับได้ทุกคนเท่านั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะคิดบวกหรือว่าคิดลบถ้าคิดลบเนี่ยก็ต้องไปด่าคนอื่นนะครับแต่ถ้าเราคิดบวกเราก็ต้องมีคำยกยอต่อคนอื่นนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำตัวมากกว่านะ พูดปุ๊บยังไม่ทันไร <laughs> ยังไม่ทันได้ดูเลยครับด่าก่อนเลยเนี่ย มันจะติดนิสัยมากกว่าผมว่านะครับบางคน6บวก0นะครับผมได้6เอาแล้วนะครับ งวดนี้ท่าทางน่าจะหลุดแล้วนะครับ ซึ่ง2ตัวล่างเนี่ยนะครับออก หลุดไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ออก79นะครับซึ่งตัวนี้ได้6เนาะ ก็ถือว่าผิดไปนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับหากคิดว่ามันไม่เยอะนะครับ ทุกคนสามารถที่จะใช้ บวก1เข้ามาได้นะครับเพราะว่ามันแต้มเดียว แต่สูตรของ Apple เนี่ยนะครับสูตรมันก็คือสูตรเนาะผิดเราก็ต้องว่าตามผิดเดี๋ยวจะมี บุคคลอคติอีกเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับผิดเราต้องว่ามันผิดเนาะเอาไม่เป็นไรนะครับสูตรผิดเราเดินใหม่ได้นะครับถ้าเกิดสูตรหยุดเดิน2งวดเนี่ยเราค่อยปรับเปลี่ยนกันเนาะ ฉะนั้นนะครับวิ่งล่างต่อไปเลยนะครับวัดดวงกันที่สูตรของงวดนี้ต่อนะครับ 9 3 27 7บวก6เป็น13 3บวก4นะครับเป็น7เห็นไหมครับก็สรุปเลยแล้วกันว่า หวยเนี่ยนะครับเราก็กลับมาเหมือนเดิม เลข7นะครับออก17เอาละทีนี้ผมก็จะกลับไปย้อนดูว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับสมาชิกเนี่ยนะครับจะ ดูแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ งวดที่1นะครับเข้าตำแหน่งหลักหน่วยครับ งวดที่2ออกตำแหน่งหลักหน่วยครับ และงวดที่3นะครับก็ตำแหน่งหลักหน่วยครับ งวดที่4ครับ ตำแหน่งหลัก10ครับ งวดที่5นะครับถ้าความตามความเป็นจริงแล้วนะครับผมนะหากทุกคนใช้ในส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับ2ตัวนะครับเราก็จะได้ที่6กับ7นั่นหมายความว่าก็ยังอยู่ในตำแหน่งของหลัก10อีกเหมือนเดิมฉะนั้นเนี่ยนะครับ12หน่วย3นะครับ งวดประจำวันที่2นะครับพฤษภาคมเราได้ตำแหน่งหลักหน่วยอีกเหมือนเดิมฉะนั้นเนี่ยนะครับในงวดของวันที่6นี้ Apple นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับเน้น หลักหน่วยกันเอานะครับ อ่ะทีนี้ ไปดูวิธีคำนวณกันเลยนะครับวิธียังเหมือนเดิมนะครับคือสูตรเก่า73นะครับผม21นะครับ21บวก8 29นะครับ บางท่านก็อาจจะงงอยู่นะครับ21บวก8เนี่ยนะครับเป็น29 29บวก6นะครับ7บวก7 14เดี๋ยวครับ14บวก7 21 21บวก8 29 29บวก6นะครับเป็น35ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมให้ล่างตัวเดียวที่เลข5นะครับเอาล่ะส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับอยากจะ กัน นะครับผมนะ ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกตัวนี้มันจะเป็นสิทธิ์เลือกของสมาชิกเองนะครับผมก็จะวางแค่ให้ทุกคนเนี่ยเพิ่มไปหนึ่งนะครับมันก็จะได้ที่เลข6เท่านั้นเอง นะครับแต่สูตรนี้นะครับต่อมันได้เลข6นะครับเราก็ยังกลับมาเน้นที่เลข5ได้เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นวันนี้ดูแล้วจบแล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับผมนะวันนี้ เรามีนัดกันนะครับไลฟ์สดทางเพจวันนี้หวยลาวในวันที่ผ่านมานะครับผมฝนฟ้าร้องกระหึ่มนัดผิดนะครับก็เลยกลับกลายว่า ตัวสูตรได้13นะครับแต่กลับไปเขียน12นะครับผิดพลาด ยอมนะครับเสียดายมากฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนทางเพจเลขเด็ดแอปเปิลนะครับลาวเอาให้หนักๆนะครับนะสำหรับวันนี้ นะครับสวัสดีครับ